จังหวัดพะเยา มาจากไหน พะเยาเป็นจังหวัดทางภาคเหนือได้ชื่อมาจากเทือกเขาภูยาวหรือภูกามยาวเป็นเมืองเก่าที่มีพัฒนาการมาตั้งแต่ก่อนพุทธศตวรรษที่ 18 มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งที่รู้จักกันดีก็เช่นกวานพะเยาประวัติความเป็นมาของพะเยาเป็นอย่างไรนั้น อาจารย์สุจิตต์วงษ์เทศเคยนำเสนอไว้ในหนังสือจังหวัดพะเยามาจากไหน มีเนื้อหาบางส่วนดังนี้ พะเยาได้ชื่อจากภูยาว คำว่าพะเยาในชื่อจังหวัดพะเยาและเมืองพะเยา สะกดแบบเก่าสุดว่าพอยาวมาจากชื่อทิวเขาภูยาวหรือภูกามยาวเป็นทิวเขาประจำเมืองมีเมืองตั้งอยู่ตอนปลายของทิวเขา เมืองพะเยา เมืองพะเยามีพัฒนาการมาแล้วตั้งแต่ก่อนพ.ศ. 1700 ก่อนพุทธศตวรรษที่ 18 ต่อมาเป็นศูนย์กลางของแคว้นพะเยา นับเป็นรัฐเอกเทศร่วมสมัยแคว้นสุโขทัยและแคว้นเชียงแสนเชียงรายหลังพ.ศ. 1800 หลัง